สิริวิภานะครับผม
เอ๊ะ
พี่อ่านยังไงวิพอแบบไม่มีสระอีเลยพี่
เป็นการเดียนกับกีมานะฮะ
นี่คือรายการเซลคูทัวร์นาเมนต์นะคะ
ไม่รู้เราเป็นคนนอกเราแค่เดินชม
โอ้โห สวยสวยสวย
เฮ้ยลือเข้ามาอยู่ในกิวตัวหนึ่งแล้ว ถือว่าอยู่ในกิวจ้ะ
อืม
เช็ด
เราบอกแล้วไง
อืม
บอกแล้วไงคุณขอเป็นสมาชิกกิวเป็นสมาชิกกิวเซโกคุนะแต่ว่า
คุณหรอ
แต่ว่าเอาตัวที่ถนัดที่สุดในการแข่งขันนะจ๊ะไม่จำกัดว่าจะอยู่ในกิว
อุ้ยแม่เกี่ยวมัดอัดหน้า
โอ้
เฮ็ด
โอ้เอกใกล้ตายแล้วครึ่งหนึ่ง
โอ้
เฮ้ย
โอ้สามจุดสี่แรง
ดู
เฮ้ย
มาก
เอ็ด
โอ้ถัง
ระวังโดนห้อง
โอ้ถ้าเป็น การเดียนนี่เอามวยมาพากเลยดีกว่าไหม
เออ
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
เอ็ด
เพื่อ
ลูกค้ามาภาคปะ
เดี๋ยวเอาคู่ไหนก่อน <laughs> ก็ไม่คู่นี้ก็คู่ยากเหมือนกัน
อ้าว เอสดีป้อมน้ำแข็งไม่ได้นะครับ
คู่นี้เลยคู่นี้เลยคู่นี้เลย
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเด็กรังแกพระหรือเปล่า
เอสดีป้อมน้ำแข็งห้ามใช้อะ
ใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช้ได้หมดทุก skill ออคิวนะเธอออคิว
แม่นี่บอกเอ
อ๋อ
แอ
สพีไอ้โถถัง
เอสบีเอส บี เอส บี ป้อนน้ำแข็งใช้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้เหรอ
ใช้ใช้ไม่ได้แค่หุ่น โหเอาสักสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าเลย
โอ้โห
อ่าอาจารย์ตอนนี้ได้ยิงเกิดได้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะเอาตอนนี้สี่เอ้ยสี่เปอร์แล้วดูสิมันจะ
พระห้ามอะไรบ้างนะนอกจากคิวอ่ะ
อะไรนะฮะพระเหรอ
รอดจาก
อือฮึ
การเดียน
เหลือแค่ฮิว
พระห้ามบล็อกห้ามฮิวห้ามอันสี่ฮะ
อ้าวเป็นเทพพันหน้า
โอเคฮะ
อันติอวตารก็ไม่ได้เหรอ
เช
สีริวค่ะได้รับชัยชนะนะคะ
เออ
อ่าคู่แรกจัดไปคนแรกเลยนะฮะอือหือ
จัดไป
ไม่รู้คู่สามอย่าได้นั่นเลย
ใครวะ
<laughs>
โอ้ไม่นะ อ่าตอนนี้เป็นคู่ใครกับคู่ใคร
เดี๋ยวตากล้องขออนุญาตตายนะคะ
อันนี้พอลุงกันหรือเปล่า ไม่ใช่พอลุงดีกว่านี่คืออีกคนนึง
เอส
โถ
ชิบหาย
เทพมรณานีมอสใช่ปะเอ่ย
ชัวต้วมครับ
ผม
เอามอสจังกับมอส
ตัวแว่น ตัว
เออกัน
จังกับใครเอ่ย
แว่นมันอยู่ในกิวอะ
ไม่ไม่ใช่
มอสจังกับ
อะไรวะ
มอสจังกับไมกี้นะจ๊ะ
บาบาเลียน
แหลก
โอ้ยแหลกค่ะแหลกค่ะ
โอ้
<laughs> แหลก
แหลกนะ
สวยนะ
ค่ะโดนโอ้โห เจ็บ
อ่าตอนนี้ควงสวิงนะฮะตอนนี้เดี๋ยว
อะ แข็งไปแล้ว
ตอนนี้จะจับอัปเปอร์คัตตัดกำแพงหรือเปล่านะจะโคตรตะวันหรือเปล่าโอ้ไปแล้วนะหนึ่งดอกโอ้ควงสวิงผ่านไปแล้วจะ
อื้อ
เดี๋ยว
โทษได้
เดี๋ยวเจ๊เอาเพื่อนเจ๊เข้า คอนะ
อ๋อคนนั้นเหรอ
อ่าเดี๋ยว
อืม
อ่าจัดจัดสวิงสวยนะฮะระเบิดขวดนะ
อือ
ตัวนะโอ้สวยนะโอ้ปัดอัปเปอร์คัตไปแล้วหนึ่งดอกฮะเรากดใส่ขวดพันควงสวิงแล้วก่อนอัปเปอร์คัตไม่ขึ้น โอ้ยไม่ขึ้นแล้วทีเดียว โอ้ต่างคนต่างฟาดควงสวิงขวานไปแล้วฮะแล้วก็จับเอากดกระแพงไม่โอ้ไม่ใช่นะฮะโอ้
เฮ้ยมันตายมันยังวิ่งหนีได้ด้วยไปไหนมอส
เออ
โถ นี่คือ แหลกนะฮะแหลก โอ้ย
ตาย
เออ เดี๋ยวนะ
ใครวะ เจ็ด เจ็ดคู่สามีภรรยานะคะ
ใช่เหรอ
คู่นี้อื้อ <laughs>
จำเอาออแล้วเหรอยังไม่ทันได้รักเพื่อนเลย มามามุบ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 มามุบอ่ะ
สามีภรรยานะคะ เจสมีงี้ก่อนด้วย
โดน
มามุบมุบก่อน
จุ๊บจุ๊บนะจ๊ะ
พอพอพอเอื้อยาวยังไม่
อื้อ
โอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยเดี๋ยวนี้ใจเย็น
มัน
เลยอย่าบัมไม่เสร็จ
เอส
เฮ้ยโดนอัดรัวๆ
รู้สึกแหละ
อู้
เออที่ดี
งดงามมากค่ะเฮดดี
อะไรอย่าอัดอะ
อื้ออื้อ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ได้ข่าวว่าต่อไปรอบตากล้อง
อืม
ไปแล้วจะตายหายอยู่แล้ว
สรุปมันใช้ได้ป่ะ เอส บี ใช้ น้ำแข็ง
มันน่าได้ไม่หรอมันเป็นป้อมธรรมดา
รู้สึก skill แรงไหม
อืมอ๋อ
อู้
ว้า
อู้หูย
เอ้ยระเบิดโดนถัง
ระเบิดระเบิด อื้อโห รอดนะครับ หรือไม่รอดวะ
ใครอะ ใครอะธนูอ๋อพี่เนเหรอ
เด็ดตายแล้วเราเนี่ยตาย
อื้อ
เพื่อ
อ่า อ่า อ่า
ไปแล้ว
อ่า
แทงนะ
ไม่
อ่า
เฟสกับบีม
อ่า
อย่างนี้เราก็เห็นจอเหลืองขาวขาวฟ้าฟ้าดิ
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บีมนี่เขาห้ามป้อมแต่แต่ว่าสำหรับแว่น
อ่า
โอเคก็ต่อไปเป็น
มันห้าม
โอ้ย
ตากล้องนะฮะตากล้องกับใครไม่รู้เอ้ยใครวะเดี๋ยวดูแป๊บนึงอ๋อตากล้องเดิม
ยอมค่ะ
แอมี่นะฮะตากล้องบอกยอมนะฮะ ค่ะผม ตากล้องบอก
เอ้ย
ถ้าตากล้องยอมมันก็จะหน้าจอขาวๆเลยนะ
เอาต่างคนต่างฆ่าแล้วดูที่ใครจะยอมฆ่ากันหรือเปล่านะ
อือหัว
เอาตอนเอาตอนนี้ตอนนี้ก็แล้วห้าหนึ่งดอกนะฮะอ่าตอนนี้ก็โดน
ตอนนี้เจได้เพิ่มเพิ่มเพื่อนเจคนหนึ่งนะจ๊ะที่เล่นกาลีอะจ้ะ
จ้า
เขาคอ
มาสิคลัช
ซาบาฮานะที่ชื่อเลเหรอ
นะ
จ้า
สร้างบ้านไหมคลัช
แนะนำตากล้องนะฮะให้ปักเสารัวๆระวังพื้นนะอัดนะจ๊ะ
จ้ารอเสาร์นี้
แนะนำตา
อือ
ไปแล้ว
โอ้
แนะนำตากล้องนะครับผมให้ซื้อโลมาแล้วก็ไปนอนรอเลยครับ
เพื่อนบ้องแรกไหม ไปบ้องแรกไหมตากล้อง
เออแต่กล้องนอนแล้วค่ะ
ตากล้อง ตากล้องโดนอัดรัวๆนะ
แต่กล้อง เฮ้ย
โอ้เราไทยไทยอินโดนีเซียแล้วมาไม่โดนปึกพลีเบิร์นนะ
ไปแล้วจ้า
อะไร โดนเลยนะจ๊ะ
เอาจริงๆนะผมว่าคงไม่เจอมอนก็เจอโฟนอ่ะสองสองคนนั่นแหละโคตรโหด
อุ้ย ว้า
อ้ว อัด เจ็บไหมลูก
เจ็บ <laughs>
เพื่อจะร้อย
บ๊ายบาย
โดนไหมเพื่อ
อือ
ลอยนะฮะ
บ๊ายบายครับ
ตลาดตากล้องได้ทำหน้าที่ยาวๆเลยจ้า
โอเคครับ
ให้กับโฟนเรารู้เลยนะฮะ
เฮ้ยหรือ ได้ข่าวว่ามันเป็นสีขาวดำ
ครูคนนี้คนนี้โฟนชนะครับ
เราจะโหลดสักพักนึงมันก็จะกลายเป็นสีธรรมดา
โอเค
บอกว่าโฟน
เอื้อ
โคตรโหดอ่ะเออ
โอเค โอ้ยรู้สึก happy สวัสดีครับทุกคน
รู้สึก happy
<laughs> เอ้ยเอ้ย
เนี่ยผีที่ยืนอยู่งั้นนะคะ happy happy มากเลยค่ะ
เป็นตากล้องนี่ดีใช่ไหมลูก โอ้ตักเป็นรู้สึกว่าจะเป็นแว่นสองคนนะฮะ ชีพอะไรเอ่ย
อย่าคิด เออ อย่าคิดว่าตากล้องไม่แหลกนะคะตากล้องก็แหลกนะ
โอ้อย่างเร็วนะฮะ
โอ
โดนคิวไปแล้วหนึ่ง
้
ยังไม่เห็น skill อะไรเลยโดนคิวแล้วเย็ดเค
น่าสิยังไม่ได้ถ่ายลงถ่ายอะไรเลย
สรุป สรุปนะฮะแว่นห้ามใช้ป้อมนะฮะใช้ได้แค่ปิงปองนะฮะแล้วก็น้ำขังไว้
No
อืมช้าไปแล้วอีหนู
เหนื่อย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก
เออ
เออมันบอกว่า
เฮ
ตัวทิ้งเลย
คู่นี้น่าดูนะคะเนี่ย
อ่ะ
ใครอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยขอให้มอดแพ้
แม่จ๋าสู้ๆนะ
อือ ชนะหัวคิวแจกกระชาฮะชนะสามดาว
โอ้อย่างเร็วนะฮะ
เอ๊ะ
เบลดแดนเบลดแดนกับเออเดี๋ยวนะ
มาเจตตี้มาเจตตี้
ออกมาที่ดูชื่อไม่ออก
เฮ้ยเราทำได้เรา เราตากล้องเราได้ด้วยปะ อุ้ยแหลก
โอ้มาสอง skill นี่อย่างแหลกนะฮะสองอาชีพนี้เป็นรู้สึกว่าอาชีพที่แหลกมาเกินนะฮะ
เฮ้ยถ่ายออกมาแหลกอย่าว่ากันนะ
โอ้
เอื้อ
ใช่ค่ะ
พี่เลสู้
ตายแล้วก็บอกว่าโดนกด
คือ
กดอัดนานะฮะ
กดนะคะ
ตีจะลุกได้ไหม
เฮ
อุ๊ย
กรรม
หยุดเวลา
ตายแล้ว มีเวลาท่าสวยนะฮะ
อืม
แต่ได้แค่นะฮะอย่างน้อยก็ตายท่าสวย
<laughs>
<laughs> อุ้ย
อู้โดนอัดนี่อู้ยตายละตายละตายแล้ว
ไปแล้ว โอ้
อ้ว
เอื้อ
เพื่อจ๋า
เออ
โอ้
เอื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะมาเจตี้ทำไมคุณโหดอย่างนี้
ไปมากครับ
อ๋อ
อ๋อแหลก
ลืมท่าตายก่อน
นั่นแหละค่ะมองจากชื่อนะคะ
จะเป็นเส้นเส้นกากลานะฮะดูสิคุณพ่อปักเสา
เดี๋ยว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 
ดูสิโดนคุณพ่อพ่อสร้างบ้านกับไอ้คุณกะลาอยู่ได้
เออ
<laughs> อยู่ได้หรือเปล่า
เชด
เอาชนะไปเลยฮะเซนมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ
เป็นทำอะไรไม่ได้
เซนแต่สร้างบ้านฮะสร้างบ้านตัวนะ
แต่จะบอกว่าเออหน่วยก็โหดนะ
แต่จะบอกว่าเลือดตาไม่ลดไม่ค่อยลดเลยนะตอนนี้
โอ้
ถึงจะลดยังไงก็
มาแต่ชื่อนะคะ ชื่อรูปหล่อน่ารักนะคะ
รูปหล่อน่ารัก
ตาย
แล้ว
แลดูเคะนะคะไม่ใช่
น้องกะลารูปหล่อน่ารักนะคะ
โอ้ตอนอัดรัวๆพาร์ทนี้ลุกไม่ขึ้นเลยนะถือว่าโดนกดรัวๆแล้วก็โดนท้ายด้วยพายุอัดหน้านะฮะ โอ้รูปหล่อนั้น สุดยอดนะ แล้ว
มัน
มาแล้ว
เฮ้ยห้ามอัด
โอ้ลูก
ไหม
ขาเนี่ย
ยังไงก็จะตายอยู่แล้วแหละเมื่อกี้
คือ มาตาย เฮ้ย
กะลา
มีกลางนะฮะ
ฟีฟี
กลางนะกับวินวอ
เทสคู่
ฟี
ลเกอร์
เด็ดนะครับ
ฟี่
ผู้เด็ดเลย
คู่นี้น่าชมนะคะ เนื่องจากว่าขอไม่แซว ขอแซวว่าเป็นอาเป็นลุงและหลานละกัน
ลุกละล่ะ
เย็น
รู้สึกเริ่มแหลก ตอนดูแล้วเริ่มแหลกมาลงมาเลยเนี่ยเนี่ยบอกโดนงึมงำเอื้อโอ้โดนปันแล้ว โอ้โหทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไรได้ไงอัปคัต
เฮ้ย
โอ้โห
โหดโอ้โห เอาหลังเอาหลัง
อือ
อะไรเนี่ยฟีฟี่ไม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 ่อันนี้เลยนะ ไม่ไม่ไม่สุภาพสุภาพบุรุษเลยนะจ๊ะ
เทสกดติดกำแพงด้วยครับอ่า
โอ้
อ
อ่ะจบีนี้กดลุงเลย
ถือซะว่ารางวัลนี้ฟีฟี่ออกตังค์นะจ๊ะเพราะฟีฟี่ใจร้ายเกินไป
เอ๊ะ
เย้
อย่าแซวกูสิ
<laughs>
เออลูกบอกได้ใช้ skill เลย
อ้าวคู่นี้
ที่ที่ยืนเล่นในสนาม
อืมอะแฮมแฮม
ตอนนี้จะเป็นคู่เอส
เทส
ซี ไวไลไก่ นะฮะ ผมก็ไม่รอดแล้วโดน ปอมเข้าไปฮะแล้วก็โดนปัดคิวอัปคัต โอ้โดนสับอัดหน้าโอ้สวิงอัดหน้าแล้วก็บอกอู้
เออ
แล้ววงสวิง
เออ
นะฮะแล้วก็ปั่นอีกทีนะโอ้โห
ไปแล้วหนูเนย
เร็วภายในประมาณกี่วินะฮะเรียบร้อย โอ้เราจะ เออแล้วเราก็เป็นคู่ต่อไปนะ
จัดไปครับ
โอ้ ย ไม่อยากเจอชุดติ้ง ติ้งไม่โง่
น้องฟ้าสู้สู้นะฟ้าสู้ตายไม่ใช่
น้องฟ้าชามีเชียร์อยู่นะ
เอ้ย เว้ย
สามีนอนแล้ว
<laughs>
สัน
ราตรีสวัสดิ์คลัชเจออะไรแบบนี้
โอ้ปิงปอง โอ้
เป็ดนะคะ
โอ้ย
มาฆ่าหนูชนะมา
เป็ดนะคะเป็ด
มาฆ่าหนูชนะผมกดธนู
เอ้า เดี๋ยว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 
อ้าวแล้วงี้ใครภาคอ่ะ
โอ้แม่ โอ้ยอย่าเพิ่งดิ
ไปภาคจ้ะ
โอ
พี่พี่
้
เออ
พี่พี่
ตอนนี้นะครับผมนางฟ้าเจอกับเจอกับใครวะ ดูชื่อ
ไม่รู้ครับรู้แต่แคะมากฮะ
โอ้ยเหยียดเท่อย่างน้อยอย่าเพิ่ง
อ่าตอนนี้เป็นคู่ระหว่างนางฟ้ากับบีมนะครับผม อ่าตอนนี้นางฟ้าได้ใช้สไปรัลนะฮะ
อีบีมลูกแม่สู้ๆนะจ๊ะ
คราวนี้เขาชื่อชื่อทาเชียอะไรวะ โอ้โหเตะแต่ตันกูจำได้แค่นี้แหละ
ท่านดูเพียงแค่นี้
นี่ มันชื่อบลูมี่
อ้าวเฟโดประขวานทำไมอะฮะรู้สึกว่ารู้สึกว่าไอเฟโดเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารำคาญนะฮะ
อ่ารู้สึกว่าผมผมตอนนี้ผมรู้สึกสงสารอัลเฟโดมากเลยนะครับรู้สึกว่าอยากจะบอกรักนางฟ้ามากแต่นางฟ้าไม่สนใจนะฮะ
ไอ้อย่าเพิ่ง
อ่า อ้าวมองอะไรกันอยู่
โอ้ย ตะก้มขำค่ะ
เอ้า
นางฟ้านี่ฮอตนะครับผมมีทั้งเป็ดรักมีทั้ง
จะจะบอกว่า skill reload นี่โคตรช้าเลยนะฮะ
เป็ดรักสองตัวกระป้อมรักนางหุ่นก็ยังรักอีกนางฟ้านี่น่าอิจฉาจริง
เอ๊ะ
อะไรไม่ช้าอะไรคลัช เราก็แค่ธนูที่ชอบเล่นพีโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งโอ้ย้
โอ เอ็ด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับยังไม่ได้วะ
โอ้
เราเราบอกว่าน้องนางฟ้านางฟ้าของเรานี้มี
ขนาดมีสองป้อมยังโหดอ่ะ
เดี๋ยว
แฟนคลับรายล้อมนะจ๊ะมีทั้งเป็นเอาไปด้วย
อย่างไรนะ
<laughs>
อย่าเพิ่งใจเย็น
สถานการณ์ตอนนี้น่าลุ้นมากเลยนะครับ เฮด
เฮ้ยป้อมน้ำแข็งมันของสายอะไรกันแน่ตกลง
กดผิด โอ้ย โอ้ยเป็ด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 ใจเย็นเป็ด ไป เอ้ยเลือดจะตายเลือดจะตายเลือดจะตายมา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 
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยแก
อืม
ใครก็ได้อัดคลิปวิดีโอหน่อยเร็ว
อัดอยู่คลาสตากล้องอยู่เอสชนะด้วย
อย่าได้รับชัยชนะนะคะ
งดงาม
เออ อย่างลุ้นเลย
ผมได้เจอใครวะเนี่ย
อย่างลุ้นเลย เหลือแค่พันพันหกนะฮะ
ได้เจอ
ๆเฮ้ย
โอ้
จำได้ว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
รูปหล่อ รูป
ขนลุก
รูปหล่อน่ารักไม่อยู่เสร็จกูละ
โอ้ย
เอาจ้า
คุณน่ะน่ารุ้นยิบหายอะโฟนกับมอด
อีทอย่างลุ้น
เอ๊ะ
โอ้สวยนะ
เอ๊ะเราเห็นหัวใจลอยมานะคะ
เฮ้ เราอยากบอกว่าเครื่องตากล้องแหลกๆตากล้องลืมเอามอดออก
โอ้
เอื้ออุ้ยอยากจะบอกว่า
ผมรู้แล้วใครชนะ
เออ
อ๋อพี่ติเจียนกับมาเจนนะฮะ
สรุปมาเจนนี่เขาไม่ เอส บี ใช่ไหม
เอส บี Beyond ไม่มาเจมันต้องใช้
เอา
Beyond
กระจกไม่ห้ามอ่ะ
วัดกี
จบผมไม่รู้ ผมไม่มีปัญหาหรอก
วัดกี มีมีอยู่มีอยู่
อืม โว้
อ๋อ
ไม่สวยเลยว่ะมันดันคนออกข้างนอก
เดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้มีบัตรกรีนอยู่สองใบนะเตรียมตัวลงกรีนนะ เตรียมตัวมาบอมเนี่ย
สนใจลงด้วยไหมคะ
มันต้องลงแล้วมั้งอย่างนี้
เออ
ไม่รู้เตรียมตัวมาดี
กดเอาให้ชนะเว้ยเราเอาให้ชนะเอ้ย
สี่
โอ้ไม่รู้ว่าโรเล็ก
สามสองหนึ่งชนะอยู่แล้วรอบนี้โดนพิษ
เย้
โอ้แม่นคิวผมโหดนะฮะลืมบอกไป <laughs>
<laughs>
เอาแบบ ต้องยี่สิบดาวอ่ะถึงจะชนะได้ฮะ
อื
อื้อหือ
ม
อย่ามีดาวเลยอย่างนั้น
เพื่อเราจะเป็นโอ้ยไม่เอานะ
เฮ
กะลากับกะลา
ด
มีโคตรน่าดูเลยฮะคู่นี้
กะลากะลานะจ๊ะรูปหล่อนะรูปหล่อน่ารักกับฟิฟี่ของเรา
กะลากับกะลา
<laughs> กะลา
กะลา
อย่าดูถูกดิป้า
เฮ
ตอนนี้โดนจอก
ดไม่ดูถูกค่ะ
อาจจะฟินิชแอคแท็กไปแล้วอัปคัตไปแล้วแต่ไม่รู้นะฮะ
โอ้ ป้า
เป็นอะไรที่น่าดูมากเออ
ไม่มีแต่ โอ้ฟินิชโอฟินิชแท็กกลับนะ
อือ
โอ้ดูดิว่าใครจะโดนอัดหน้าหลังนะฮะรู้สึกจะโดนทั้งคู่เลยนะฮะเลือดก็เท่าๆกันอยู่นะฮะอัปคัตไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะ กูรู้สึกว่าคนถ่ายทั้งกล้องรู้สึกว่าจะดูไม่ทันกันเลยทีเดียวเพราะว่า
โอ้
skill แม่งยังเร็วนะฮะกลา
นัวมากค่ะ
อาจารย์เห็นตากล้องบอกว่าอยากเป็นกะลาเกียนไม่ใช่หรือจ๊ะเพราะงั้นก็ดูสเตทเขาไว้ดีๆนะจ๊ะ
ค่ะแค่วินวอล์กตัวยังไม่ไหวเลยค่ะ
อือ เลยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเลือดตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะฮะอือเรียบร้อย
เอื้อ
เอส เค ยังโหดนะฮะบี
เฮ้
มีใครได้ถ่ายรูปบ้างเนี่ยโลบอกว่าถ่ายไม่ทันเลยจ้ะ
ป้าครับ พี่เอาให้ชนะโฟนเนอร์
ต่อไปเป็นคุณภาคแล้วเออ
โคตรยากอ่ะ
ตายไม่ทันเอื้อ
เอาล่ะเหลืออีก
เอื้อ
รอบ ลอง นะคะ
เอื้อ
โอ้
ไว้อะไรเราด้วย
เออ
รอบสี่ทีมสุดท้าย
เออสี่ทีมสุดท้าย
นาทีสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายตู้
ไม่ลองเลยนะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> สต็อปก่อนได้เปล่า
ใจเย็น
เออ
อืม
เออ
เย
เฮ้ย
้
ใช่
เฮ้ยเละครับ
รู้สึกเครื่องตะเลาะตะกล้องแหลกค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มแหลกแล้วนะคะตอนนี้
เครื่องตะกล้องแหลกครับไม่น่าใส่มอดเลยค่ะ มอดสกิลเต็มหน้าจอเลยค่ะ
โอ้ยโดนอาสกิลไม่
ตอนนี้คนภาคกำลังใช้สมาธิกับการตีอย่าง
ยี่สิบลูก
ใจเย็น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 
มมัน
อืม
อืม
ไอ้เจ๊เชียร์อยู่นะ
ทางฝั่งเราซิฟี่
เนี่ย <laughs> ไม่รอดแล้ว
อือเอช ดี เต็มเต็มคลาส
อะไรนะ
อุ้ยโดนอัด เอื้อ
อืม
วิไม่รอดแล้ว
อือฟิฟี่
ตาพันที่ตู้
เอ้า
อือ
เย้รู้สึกว่า เทมเพลตรักคนนะฮะ
อือ
โอ้ยังยังระทึกระทึกระทึกแล้ว ระทึกทุกที ไม่ได้ช่วยใคร
มันคือกันเลยจ้ะ
เอาละ
เย้เดี๋ยวจะบอกว่าอู้ตื่นเต้นมากเลยนะคะที่ลงทัวร์นาเมนต์นี้เดี๋ยวจะบอกจะเจอยูกิฟี่นี่ยูกิฟี่เราเราให้นายชนะเลยนะฮะ บอกไว้ก่อนเลย
ยอมเลย
ยอมนะฮะ อุ้ย
อืม
พิเซียนพิเซียนเทพกับเทพนะฮะกลาเทพกับพิเซียนเทพนะฮะเชิญไปกันทุกคนอะไรนะฮะดูที่ใครจะก่อนใครจะบือจะไปนะฮะ
นี่
อืม
อุ้ยแม็กมาเวฟทำตะกล้องเฮ้ยคนฟังคนนี้แหลกได้นะฮะ
ไม่หรอกค่ะตากล้องก็แหลกค่ะ
แหลกพอกันเลยจ้ะ
รู้สึกจะไม่ใช่นะฮะรู้สึกพิเซียนที่เลือดจะเยอะกว่านะฮะ ผลว่า
โคนบอก
โอ้ทำ
เอ้า แล้ว ยังไงอะงงหมดแล้ว ทัวร์นาเมนต์กี่ตาเนี่ย
โอ้ยรู้สึกว่า
อือ
พี่พี่รอดไหมเลือดอีกนิดเดียวโอ้เรียบร้อย
เออ
เออหนูโฟนเป็นฝ่ายชนะ
อุ้ย
กรีด
เราพอจะรู้แล้ว
กรีด
กี้กันเลยทีเดียว
กรีดกูสุดท้ายโอ้ยไม่นะ กรีด
คู่สุดท้ายนะคะ
เจ็ด
อารมณ์แบบว่าชื่อซีคนคนภาคนี่แบบไม่ได้ภาคแน่นอน
จะ แมนบอก
แน่นอนค่ะ
จะบอกว่า จะบอกว่าตอนวอร์มแพ้ตั้งแต่รอบแรกบอกตรง
<laughs>
เออ โคตรแหลกอ่ะ
อ่ะไปตายคู่สามได้กาชาเว้ย
เย็น
เน็ต
<laughs> ไม่ใช่ละ
โอ้แหลกแหลกโคตรไม่น่าโดนอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพื่อ
อุ้ย
สปอย
นางฟ้าฝันดีคลัช
คิดแห้งติดแรง
นางฟ้าบาบุย
อือ
น้องฟ้าเราเห็นความตายอยู่
เน็ต นางฟ้
โอ้ว้าว
บาบุย
า อาเมนค่ะ
โฟนนี่เขายังร้อยเลือดยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะจ๊ะ
โอ้ย
เออ
โอ้แล้ววะ เดี๋ยวจังหวะยากเกิน โอ้ยลื่นอ้วกอ่ะ
เดี๋ยวชินคำนี้ไปหรือเปล่า
โอ้
โอ้ยโอ้
แม่นว่ะ
อืม
ไม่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 เอื้อ
โอ้เห็นดีค่ะเต็ม
อ่าคนนี้เอส
อ้วอ้ว
เต็ม
ลูซิฟี่เธอเหลือสองเปอร์นะ
เรียบร้อยแล้ว
อู้ เฮ้
โอ้
เอ๊ะ
ที่
รู้ผลกันแล้วนะ
นะ
สี่ที่สามเนี่ย
คะ
ที่สามฮะที่สาม
อืม เฮ้ขอถ่ายหน้านิ้วหน่อยเถอะ
คือ นาเมะ ของคิวเช็คนะ
ขอถ่ายหน้านิ้วกันเถอะอื้อ
แล้วนะ
อันกดภาพ
ขอบคุณมากนะที่ขอบคุณนะจ๊ะที่มากัน
จ้า
เอออดของ
ไหน งงครับไหนไหนไหนว่าไหนว่าเล่นถึงเที่ยงคืนฮะ
ก็เล่นถึงเที่ยงคืนนี้คือแค่เผื่อเวลาบางคนมาช้าๆไง
เออ
ลงเกมด้วยดี
อ๋อ
มาคนในกีมเขาเรียกนะฮะ
อ่าโอเค
น้องป้าเอาตัววินวอล์กมาป่ะ
อ่าเดี๋ยวไปจ้ะ
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวมารอบสอง
เขาไปไหนอะ
อืม
เฮ้ยมีรอบสองด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
ก็นางฟ้ามันมีตัวเทมเพลตกับตัววินวอล์กไม่ใช่เหรอ
เอ้าไม่คือจะแจกกระชาอีกรอบเหรอ
ต้องนะฮะ
อืม
เกมแจกกระชายอีกแล้ว
พี่ฟี่จ่ายใช่ป่ะพี่ฟี่จ่ายโอเคทำไมจ่ายโอเคนะมีอีกรอบ
อุ๊ย
ได้ไหมคะสนใจไหมคะ
อืม
<laughs>
อืมเอ่อคือมีรอบเดียวชะฝันดีครับ <laughs> ไปแล้ว
รีบออกกันเลยทีเดียวขอบคุณที่ให้ความร่วมมือจ้า
จ้า
จ้า
นะครับ
อารมณ์แบบว่าไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายไม่ทันรู้